ลั่นๆอีกหนึ่งคันนะ Type R Ado นี่ วันนี้จะไปใส่ของแต่งเพิ่มครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน ลั่นขนาดไหนนะคันนี้ เบรกเหยียบคลัตช์สตาร์ท ดูเสียง <laughs> โคตรดังอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างฮะ ลั่นจาดลั่นจาด Ado เอฟ แอล ไฟว์ ครับ รถที่เพื่อนบ้านรัก คิดว่าเล่นเกมคันนี้